สมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดชุมพรจัดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค สภาสังคมสงเคราะห์ 77 จังหวัดโครงการ เสวนาธรรม ปี 2568 วันสารที่วันที่ 23 สิงหาคม
มาสัมพุทโธ
2568 ณวัดดอนทรายแก้วตำบลนาทุ่งอำเภอเมืองชุมพร
มะยังปันเต
จังหวัดชุมพร จัดโดยนางยุพาสุภอมรพันธ์
ไหน
นายกสมาคมและคณะกรรมการโครงการ
อย่างนั้น
เสวนาธรรม ปี 2568 โดยพระมหาชัยสินชยโชติเจ้าอาวาสวัดดอนทรายแก้วและนายเทียนชัยชูกิติวิบูลย์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธานพิธีเปิดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค
อย่าต่อกันนะ
สภาสังคมสงเคราะห์ 77 จังหวัดปี 2568 พร้อมมอบเงินพระราชทานแม่ผู้ยากไร้2ทุน สมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดชุมพรมอบทุนแม่ผู้ยากไร้ 30 ทุนและมอบผ้าถุงปาเต๊กคนละ1ผืนจำนวน 200 ผืนพร้อมถวายเลี้ยงอาหารพระราชทานแก่ผู้สูงอายุจำนวน 200 คน สมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดชุมพรจัดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค สภาสังคมสงเคราะห์ 77 จังหวัดโครงการ เสวนาธรรม ปี 2568 วันสารที่วันที่ 23 สิงหาคม 2568 ณ วัดดอนทรายแก้ว ตำบลนาทุ่ง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร จัดโดยนางยุพาสุภอมรพันธ์ นายกสมาคมและคณะกรรมการโครงการ เสวนาธรรม ปี 2568 โดยพระมหาชัยสินชยโชติเจ้าอาวาสวัดดอนทรายแก้วและนายเทียนชัยชูกิติวิบูลย์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธานพิธีเปิดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค สภาสังคมสงเคราะห์ 77 จังหวัดปี 2568 พร้อมมอบเงินพระราชทานแม่ผู้ยากไร้2ทุน สมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดชุมพรมอบทุนแม่ผู้ยากไร้ 30 ทุนและมอบผ้าถุงปาเต๊กคนละ1ผืนจำนวน 200 ผืนพร้อมถวายเลี้ยงอาหารพระราชทานแก่ผู้สูงอายุจำนวน 200 คน